พามารู้จักแลนโด นอร์ริส นักขับฟอร์มูล่าวันชาวอังกฤษวัย 25 ปี โดยเขาเริ่มต้นเส้นทางการแข่งขันรถในวัยเด็ก เริ่มจากการแข่งขันในรายการโกคาร์ทและได้แสดงผลงานที่โดดเด่น ในปี 2014 ก็คว้าแชมป์ในรายการ World Karting Championship ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในเส้นทาง F1 ของเขา ในปี 2015 แลนโดได้เข้าร่วมรายการรถยนต์ MSA Formula Championship และสามารถคว้าแชมป์ยูโรคัพฟอร์มูล่าเรโนล 2.0 ในปี 2016 ต่อมาในปี 2017 เขาได้เข้าสู่รายการฟอร์มูล่า 3 European Championship ซึ่งเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และในปีเดียวกันนั่นเอง เขาก็ได้เซ็นสัญญากับทีม McLaren F1 Team เพื่อเป็นนักขับทดสอบ ต่อมาปี 2019 แลนโดได้เริ่มต้นการแข่งขัน F1 อย่างเต็มตัวกับทีม McLaren โดยลงแข่งขันในสนามแรกที่ออสเตรเลียนกรังปรี ซึ่งเขาทำผลงานได้ดี และสามารถเก็บคะแนนได้ในหลาย ๆ race ก่อนที่จะมาคว้าชัยชนะครั้งแรกในรายการไมอามี่กรังปรีเมื่อปีที่ผ่านมา และจบฤดูกาลที่อันดับ 2 ด้วยคะแนนรวม 375 คะแนน ตามหลังแม็กเวอร์สแตปเปนแชมป์โลกเพียง 63 คะแนน แม้จะไม่สามารถคว้าแชมป์ประเภทนักขับได้ แต่เขาก็พาทีมแมคลาเรนคว้าแชมป์ประเภททีมผู้ผลิตได้เป็นครั้งแรกในรอบ 26 ปี โดยในปีนี้แลนโดยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง เขาสามารถคว้าชัยชนะในสนามแรกของฤดูกาลที่ออสเตรเลียนกรังปรีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มาลุ้นกันต่อไปว่าในปีนี้แลนโดจะสามารถคว้าแชมป์ F1 ได้หรือไม่ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกัน